สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง ยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง น้ำมันเครื่องไดนาแทร็กและ Power Track จากปตท
อีกหนึ่งภารกิจของกรมการข้าวนะคะ คือการตรวจสอบแล้วก็รับรองมาตรฐานข้าวให้ได้มาตรฐานอย่างถูกต้องนะคะแต่ว่าจะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการอย่างไรเพื่อให้ได้มาซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพเดี๋ยวไปติดตามกันในช่วงนี้เลยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
รู้หรือไม่ ทำไมต้องมีระบบตรวจรับรองเมล็ดพันธุ์ข้าว ปัจจุบันจากข้อมูลการเพาะปลูกข้าว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีภาครัฐและผู้ประกอบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวประมาณ หกแสน ตันต่อปี คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเกษตรกรเก็บเมล็ดพันธุ์ใช้เอง สามแสน ตันต่อปี หรือร้อยละ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำให้เกษตรกรมีความจำเป็นต้องซื้อหาเมล็ดพันธุ์เพิ่มอีกประมาณปีละ สองแสน ตัน หรือร้อยละ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ แสดงให้เห็นว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดียังไม่เพียงพอกับความต้องการของเกษตรกรในปัจจุบัน ดังนั้นเพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนเมล็ดพันธุ์และลดข้อจำกัดในการผลิตเมล็ดพันธุ์ของภาครัฐที่มีอยู่ จึงจัดให้มีการรับรองระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ได้มาตรฐาน ซึ่งมีการดูแลควบคุมการผลิตการรวบรวมและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์เมื่อกล่าวถึงข้าวเมล็ดพันธุ์ดี หรือเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีนั้น ต้องมีองค์ประกอบหลายประการคือ มีความดีเด่นทางพันธุกรรม ตรงตามพันธุ์ไม่มีพืชอื่น หรือพันธุ์อื่นปน ไม่มีเมล็ดวัชพืช โรค แมลง สิ่งเจือปนติดมา มีความชื้นเหมาะสม มีความงอกและความแข็งแรงสูง ในขณะเดียวกัน ต้องใช้เทคโนโลยีการผลิตเมล็ดพันธุ์ที่ดีที่ถูกต้องเหมาะสม และใช้เมล็ดพันธุ์ปลูกเริ่มต้นที่มีคุณภาพจากแหล่งผลิตที่เชื่อถือได้เป็นสำคัญ เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดีอยู่ในมาตรฐาน ซึ่งการใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี เป็นปัจจัยสำคัญในการเพาะปลูก การใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพดี มีความบริสุทธิ์ตรงตามพันธุ์ เป็นการลงทุนน้อย แต่สามารถเพิ่มผลผลิตและยกระดับคุณภาพผลผลิตให้สูงขึ้นได้ และเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรในการเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าว มั่นใจว่าข้าวทุกเมล็ดที่ได้รับไปมีคุณภาพตรงตามมาตรฐาน และให้ผลผลิตตามที่ต้องการ ด้วยเหตุนี้กรมการข้าว โดยกองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์จึงได้ดำเนินโครงการตรวจรับรองเมล็ดพันธุ์ เพื่อพัฒนาการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของผู้ผลิตแบบกลุ่ม นิติบุคคล ตรวจสอบรับรองทุกขั้นตอนกระบวนการผลิตให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน การให้การรับรองระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวของผู้ผลิตแบบกลุ่ม นิติบุคคล นั้นสอดคล้องตามมาตรฐานสินค้าเกษตร การปฏิบัติที่ดีสำหรับเมล็ดพันธุ์ข้าว มกส สี่สี่ศูนย์หก สองห้าห้าเจ็ด
ที่จริงเมล็ดพันธุ์ข้าวนะครับถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญ ขั้นพื้นฐานนะครับ ซึ่งเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ดีก็จะส่งผลทำให้ผลผลิตข้าวเพิ่มมากขึ้นนะครับคุณภาพข้าวตรงตามพันธุ์ที่เราต้องการ แล้วก็ส่งผลไปถึงคุณภาพข้าวแล้วก็ยังส่งผลถึงราคาที่เกษตรกรอยากจะได้รับนะครับนอกจากนั้นก็ยังส่งผลไปถึงต้นทุนการผลิตของเกษตรกรก็จะลดลงด้วยเพราะฉะนั้นกรมการข้าวนี่ตระหนักและก็ให้ความสำคัญกับการใช้เมล็ดพันธุ์ดีซึ่งในทิศทางที่กรมการข้าวจะเข้าไปดำเนินการณวันนี้นะครับเราก็มุ่งเน้นไปที่การให้การรับรองเป็นกลุ่มนะครับโดยใช้ระบบควบคุมภายในเข้าไปให้กับองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็นศูนย์ข้าวชุมชนหรือสมาคมชมรมผู้ผลิตผู้จำหน่ายสถานประกอบการต่างๆให้จัดระบบควบคุมภายในของตัวเองให้เป็นไปตามระบบมาตรฐานนะครับในกระบวนการเข้าไปตรวจสอบและรับรองเพื่อให้การรับรองตัวสินค้าเมล็ดพันธุ์ตรงนั้นนะก็เป็นอีกระบบหนึ่งที่กรมการข้าวนำเข้าไปเพื่อที่จะเข้าไปการันตีตัวเมล็ดพันธุ์สุดท้ายแล้วมันมีคุณภาพจริงๆนะครับก็ให้การรับรองแล้วก็ได้ใช้เครื่องหมาย คุณภาพก็คือเครื่องหมาย คิว ไปติดที่ ตัวของ บรรจุภัณฑ์ที่เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพตรงนั้น
ผู้ผลิตแบบกลุ่ม นิติบุคคลที่สนใจ เข้ารับการตรวจรับรองระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ กองตรวจสอบรับรองมาตรฐานข้าวและผลิตภัณฑ์ กรมการข้าว โทร ศูนย์สอง ห้าหกหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ดสี่ รวมการตรวจรับรองระบบการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อยกระดับคุณภาพมาตรฐานข้าวไทย เพิ่มผลผลิต เพิ่มรายได้ กระจายเมล็ดพันธุ์ข้าวคุณภาพสู่ชุมชน
กว่าจะได้มาซึ่งมาตรฐานไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ กรมการข้าวเขาก็จะมีกรรมวิธีนะคะ มีมาตรฐานในการตรวจสอบนะคะ อย่างเข้มข้นทีเดียวค่ะ
อืมค่ะ
แต่ว่าในช่วงหน้านะคะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของการปรับปรุงบำรุงดิน เพื่อการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรดินค่ะ พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ